วันนี้ก็จะเอาน้องรัตติกาลเราไปทำการ ไป ซื้อดอกไม้นะทุกคนตั้งแต่ผมทำน้องรัตติกาลสีนี้มาผมยังไม่ได้ทำการไหว้เจ้าแม่นางเลยนะครับ โอ้โหเต็มเลยวะ เฮ้ยได้เยอะ โอเคครับผมขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายน้อยเรสซิ่งนะครับทุกคน แล้วในคลิปนี้นะคนก็ผมก็จะเอาน้องรัตติกาลนะครับผมไป เข้าตลาดหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอคุณพ่อหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่อยากจะเจอหรอก นะครับผมก็วันนี้ก็จะเอาน้องรัตติกาลเราไปทำการ ไป ซื้อดอกไม้นะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่ผมทำน้องรัตติกาลสีนี้มาผมยังไม่ได้ทำการไหว้เจ้าแม่นางเลยนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยว่าจะซื้อดอกไม้นะครับผมมาทำการไหว้เจ้าแม่นางหน่อยนะครับผมให้เป็นแบบสิริมงคลกับรถคันนี้หน่อยนะครับ ก็อาการแก๊กเหรอตอนนี้ผมได้ลองเปลี่ยนเป็น95ดูแล้วนะครับก็เพิ่งจะเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนเสร็จปุ๊บผมก็จะเอาออกมาขี่นี่เลยนะทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันยังแก๊กอยู่ไหมแต่ก็รอดูนะแต่เสียงมันแน่นแน่นกว่าเดิมนะทุกคน แน่นขึ้นกว่าเดิมนะ ไม่รู้ว่ามันจะแก๊กอีกไหมนะแต่ก็จะค่อยๆขี่ไปนะเพราะว่า เราก็ไม่อยากรบกวนใครมากเนาะ ไป โอ้โหวันนี้รถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คือเขาแทบจะไม่ไหวอันนี้ผมไล่เป็นสเตอร์14 26เลยนะทุกคนคือคิดเอาดิ ก็คือยังไม่ได้ทำการจับรถมาทำการไล่อะไรเลยเนาะ โอ้โหรถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เสียงก็จะลั่นหน่อยนะครับแต่ผมไม่ได้ปิดนะเนี่ยมือผมปล่อยคันเร่งแล้วนะเสียงรถมันก็จะเดินประมาณนี้เลยนะทุกคน โอ้ยเชี่ยหลุมเบลเลอร์เลย โลกูก็ยิ่งน้อยๆอยู่ คลัตช์ก็ผมมีแผนว่าจะเปลี่ยนเป็นคลัตช์125นะทุกคนลังคลัตช์125ไปเลยนะเพราะว่า มันเอาไม่อยู่แล้วนะคลัตช์แผ่นคลัตช์สามแผ่นอ่ะมันเอาไม่อยู่แล้วทุกคน โอ้โหหลุมเบลอเลยเฮีย เข้าอุโมงค์ด้วย มืดเลยอะ ซื้อดอกไม้ก่อนละกัน ก็ผมต้องขี่มาประมาณเกือบ20 กว่าโลนะเพื่อเข้ามาเต็มตลาดนะทุกคน <laughs> เพราะว่าผมอยู่ห่างจากเมืองมากเลยนะครับผม ซื้อดอกไม้หน่อยครับ ไป เราได้ดอกไม้มาแล้วเนาะ เห็นไหมผมต้องเข้ามาแบบในตลาดเลยเนาะ แล้วแบบเสียงรถผมโคตรลั่นในตลาดเลยเฮีย กูจะหลุดเลย เอ้ย เด็กนักเรียนเนี่ยแบบโอ้โห ผมเกิดเร็วเกินไปใช่ไหมเนี่ยแต่ผมเรียนจบมาแล้วดิ เดี๋ยวพาแบบไปซิ่ง <laughs> ตักอยู่ดีดีกว่า แล้วไม่มีใครมารับมันเหรอวะ เสียวตำรวจว่ะทุกคน <laughs> น้ำมันผมเมื่อกี้ได้เติมเองนะ ไล่ไป95แค่ไม่กี่บาทเองนะ เสียวดอกไม้ปลิวด้วยประเด็นอะ เดี๋ยวพาแวะเข้าไปวนโรงเรียนประถมนะทุกคน เข้าแบบไปปั่นๆนะ ใครดูใครดู เดี๋ยวพาแวะแบบเข้าแบบชิวๆอ่ะ นี่ พามาดูแบบโรงเรียนประถมเนาะ โอ้โห งง โรงเรียนประถมที่ผมขี่ได้มานะ เฮ้ยขี่มาวนรถเล่นนิดหน่อยนะ โอ้โหเด็กนักเรียนแบบ เต็มเลยอ่ะยังไม่เลิกเรียนกันหรอเนี่ยหรือว่าเลิกกันแล้ววะ พากันแบบไอ้นี่แล้ว พาไปวนแบบชิวๆแล้วเนี่ย มันดูแบบ ได้อยู่ โอ้โหเต็มเลยวะ <laughs> เข้ามาวนเล่นเฉยๆเนี่ยไปละ ไปดีกว่า เอ้า โอ้โหเป็นเวลาที่แบบกูมาได้ทันเวลาแบบว่าเด็กเรียนเข้ามากันเลิกเรียนอ่ะ โอ้ยยังไม่แก๊กเลยเนี่ยรถผมยังไม่แก๊กเลยอ่ะทุกคน ไอ้เหี้ยดอกไม้จะปลิวไอ้สัสเอ้ย <laughs> กูตัดเมื่อกี้เนี่ยแม่งดอกไม้จะปลิว เฮ้ยได้เยอะเฮ้ย พี่เล <laughs> ตอนนี้รถยังไม่รู้สึกว่ามันจะแก๊กเลยนะทุกคนแต่ก็จะค่อยๆขี่ไป คัดลื่นๆหน่อยๆนะ3แผ่นเองอะเนาะเอาเลยมากวะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นรางคัด125แล้วทุกคนประมาณ 5-6 แผ่นนะ <laughs> ขอได้ตัดอยู่ในมุมมองแบบ ทรงแว้นเอาออกมาขี่ในตลาดสักหน่อยนะทุกคนมาซื้อดอกไม้แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากหรอก <laughs> โอเคแล้วผมก็คลิปก็น่าจะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับ โอ้แต่ทางแม่งน่าเล่นมากอ่ะแต่ก็ไม่ได้ถ่ายอ่ะดูดิทางมันสวยมาก อันนี้ก็ในหมู่บ้านนะไม่อยากจะขี่อะไรมากนะผมก็ค่อยๆขี่ไปนะครับผมก็คลิปก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ มาซื้อดอกไม้นะพวงเดียวนะครับ ก็ได้คอนเทนต์ด้วยนะครับผมขี่เล่นด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมไปโอเคครับผมแล้วเจอกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามช่องนายน้อยเรสซิ่งกันด้วยนะครับผม ทรงแว้นนี่เอาออกมาขี่เล่นให้ทุกคนได้ดูแบบบ่อยๆแล้วนะครับผม ไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆว่ะ